คือทำอะไรคะ อะไรคือหัตถ์อะไรคือการ
คือที่จริง หัตถอะไรก็ตามที่ทำโดยมือ
อ่า
วิธีการที่ทำด้วยด้วยมือก็คือเช่นการผ่าตัดนะครับการใส่ท่อช่วยหายใจนะครับการเปิดเส้นเลือดนะครับอ่าตรงนี้ก็คือเป็นหัตถการ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แสดงว่าวันนี้
ที่เราจะต้องไปใช้ในในพื้นที่ที่สะอาด เพราะฉะนั้นพื้นที่สะอาดเนี่ยมันจะต้องมีในส่วนของการใส่ชุดนอกจากเราใส่ชุดนี้เข้าไปแล้วนะครับเราจะต้องมีชุดที่เป็น
ค่ะ ค่ะ สเตอร์เอ่อ
semi-sterile เพิ่มเข้าไป
คือปลอดเชื้อ
ครอบเข้าไปอีก
ไม่มีเชื้อโรคปลอดภัย
ถูกต้อง
เราไม่เอาเชื้อโรคไปให้ใคร เขาก็ไม่เอาเชื้อโรคมาให้เรา
ครับ ถูกต้อง
แสดงว่าวันนี้พี่หมอโอซึ่งเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางโรคไตก็ทำเส้นฟอกไตแน่เลย
โรคไต ถูกต้องครับ
ถึงได้ใส่ชุดนี้หรือไป ซี พี อาร์ คะ
ถูกต้องไป ไปฟอกไตไหม
ใส่ท่อช่วยหายใจหรือเปล่า
เอ่อต้นช่วยใจก็ใส่ชุดปกติแบบน้องวันเลยใส่ชุดปกติน้อง
ไม่ใช่ อ๋อโอเค
งัดเลยงัดเลย
งัดเลยใส่ท่อเลย
โอเควันเที่ยวนี้น้องอันเราบอกว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยนะว่าคนไข้มาหาพี่หมอโอหลายเคสมากเลยอ่ะเป็นเป็นไข้โควิด
คนนี้ผู้เชี่ยวชาญอ่ะวันนี้ ใช่ โควิดใช
โควิดคืออะไรโควิดทำไมยังมีอยู่ครับน้องวันมันจะหมดจากโลกนี้ไหมโควิดอยากรู้จัง
่ พี่โอคะ มันก็ต้องขออนุญาตอธิบายนิดนึงว่าเนื่องจากไวรัสโควิดมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆบนโลกใบนี้ เนาะ
มันอาจจะไม่เล็กนะมันเป็นสิ่งชีวิตที่ทำให้เรา
ถ้าเกิดคำถามว่าเขาจะหมดไปจากโลกไหม มันก็เหมือนสปีชีส์หนึ่งกำลังจะสูญพันธุ์
อื
เนาะ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นเรามองเขาว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยากจะแค่อยู่รอดในธรรมชาติเหมือนกับพวกเราทุกคนเท่านั้นเอง
ม
ก็อาจจะต้องหาวิธีการอยู่ร่วมกันอย่างอย่างสงบสุข
อยู่ร่วมกันมันเป็นเหมือนเป็นแฟนกันเหรออยู่ร่วมกันต้องปรับ
<laughs> อย่างปลอดภัย <laughs> อยู่บนโลกใบนี้ในธรรมชาตินี้อย่างที่ทุกคนอยู่ด้วยความปลอดภัย
ต้องปรับตัว ครับผม
ใช่ เราก็คงจะไม่คาดหวังว่าใครจะหมดไปก่อนกันละกัน <laughs> แต่เราจะอยู่ยังไงให้ปลอดภัยที่สุดนั่นคือสำคัญที่สุดค่ะ
เพราะช่วงนี้มาเยอะมาก
ใช่
ต้องบอกเลยทำทำไมต้องเป็นช่วงนี้ครับ พอมันมีองค์ประกอบอะไรไหม
จริงๆอุบัติการณ์ของการอุระบาดรอบใหม่เนี่ยก็พบมากขึ้นช่วงหลังสงกรานต์นะ
อื
ค่ะซึ่งตั้งแต่ต้นปีจริงๆก็มีรายงานของการติดเชื้อโควิดอยู่เรื่อยๆนะคะ
ม ครับ
แต่ว่าที่มีข่าวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือมีการเดินทางใช่ไหมคะเรามีการกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัว
อืม
แล้วก็มีการใช้บริการขนส่งมวลชนร่วมกัน อาจจะพาครอบครัวไปรับประทานอาหารด้วยกัน
ไปปาร์ตี้กัน
ไปสังสรรค์ร่วมกันก็
ใช่
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับกิจกรรมครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ว่ามันก็เป็นโอกาสที่สูงขึ้นของการที่จะได้รับหรือแพร่กระจายเชื้อเหมือนกัน
ถูก ถูกต้อง
ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่มันจะมีในเรื่องของการติดเชื้อไวรัสเกิดขึ้น มันก็ติดได้ง่ายด้วยเนาะนะคะ มันก็เป็นหวัดชนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เมื่อเราเป็นหวัด
ใช่ แต่ตัวนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเราก็ต้องมีความระมัดระวังในกลุ่มที่เปราะบาง
เปราะบางก็คือกลุ่มที่ผอม
เปราะบางเหมือนเดิม ไม่ใช่ เปราะบางคือผอมไม่ใช่
เปราะบาง ผอมไม่ใช่
เปราะบางก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากการติดเชื้อไวรัสโควิดค่ะ
อื
นะก็ขอทบทวนหน่อยเขาเรียกว่ากลุ่มแต่ก่อนเราก็คุ้นชินกันกับคำว่ากลุ่ม
ม
หกศูนย์แปด ใช่ไหมคะเนาะ
คือไม่หกศูนย์เก้าใช่ไหม
ทีนี้เนี่ย ไม่เลยยังไม่หกศูนย์เก้าสักทีนะเราก็ยังเรียกกันว่ากลุ่มหกศูนย์แปดกันอยู่นะคะกลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยก็จะมีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปเนาะมีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังรวมทั้งโรคปอดเรื้อรังอื่นๆค่ะแล้วก็โรคไตเรื้อรัง stage สามขึ้นไประยะที่สามขึ้นไป
ครับ
โรคหัวใจและหลอดเลือดหลอดเลือดสมองเอ่อโรคมะเร็งไม่นับมะเร็งที่หายแล้วนะ
ครับ
โรคเบาหวานเนาะภาวะอ้วนที่น้ำหนักมากกว่าเก้าสิบกิโลหรือดัชนีมวลกายที่มากกว่าสามสิบกิโลกรัมต่อตารางเมตรมีโรคตับแข็งตั้งแต่ระยะ
อ้าว ครับ
B ขึ้นไป B เบิร์ดนกนะแล้วก็มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำเช่นอยู่ในช่วงที่ได้รับยาเคมีบำบัดหรือยากดภูมิหรือได้รับสเตียรอยด์ มากกว่าสิบห้ามิลลิกรัมต่อกิโลนานกว่า
อืมมียากดภูมิอยู่
สิบห้า วันขึ้นไปหรือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เองที่ ซี ดี สี่ ต่ำกว่า สองร้อย เป็นต้นอันนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ขอทบทวนกันเนื่องจากว่าก็เราก็ไม่ทบทวนเรื่องหกศูนย์แปดมานานหลายหลายปีแล้วนะ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
นะขอรอบนึงแล้วกันเนาะกลับไปฟังซ้ำได้นะคะ
ครับ
ค่ะ ใช่ใครอยู่ในกลุ่มหกศูนย์แปดให้ระวังว่าถ้าติดเชื้อ ไม่ว่าเชื้ออื่นก็ด้วยนะแต่เชื้อโควิดเนี่ยมีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้เช่นมีการติดเชื้อลงปอดได้มากกว่ากลุ่มประชากรทั่วไปที่สุขภาพปกติ
ครับ
ก็คือพอติดเชื้อลงปอดก็มีโอกาสจะหอบเหนื่อยมีภาวะพร่องออกซิเจนอาจจะมีความเสี่ยงต่อการต้องใส่ต้องได้รับออกซิเจนหรือว่าใส่ท่อช่วยหายใจและมีโอกาสที่จะถึงแก่ชีวิตได้เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก่อนที่จะไปถึงเรื่องอาการและอื่นๆก็พูดตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยแล้วกันว่าถ้ามีอาการต้องสงสัยว่าเป็นโควิดได้แก่อาการหวัดทั่วไป
ครับ
ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นให้ตรวจ เอ ที เค เนาะถ้าเกิดว่าติดเชื้อก็ให้รีบมาพบแพทย์นะคะ เนาะเพราะจะได้พิจารณาร่วมกันว่าเราควรจะได้รับการรักษาอย่างไรที่เหมาะสมที่สุดค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสนะครับทุกคนที่จะมีในส่วนของเจ้าโควิดได้ เพ
ใช่ค่ะ
ราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพการป้องกันง่ายๆเลยนะครับก็คือยังเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ง่ายๆเลย
ใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่าง
ใช่
ก็ยังนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ
ใส่แมสเว้นระยะห่างนี่เราเว้นไม่ได้เว้นแมสเราก็ไม่ได้ใส่
อ่า ถูกต้องเพราะว่าเราเราไม่เป็น
นี่ยังไงแต่เราแข็งแรงดี <laughs> ค่ะ
เราไม่เป็นหรือเปล่าเราอาจจะเป็นแต่ว่าไม่บอกเพราะเพราะอะไรเพราะไม่ตรวจก็ไม่ติด
<laughs> เพราะว่าเรา <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ไม่ใช่หรอ
อาการเรายังไม่มีเลย
โอเค
อ่าค่ะเนาะ
แล้วเนี่ยบางวันหลายๆคนไข้ถามพี่หมอนะว่าเนี่ยช่วงเนี้ยพอเป็นโควิดเนี่ยเขาก็จะถามว่าอันตรายต้องกังวลหรือว่าแบบมันมีแบบสายพันธุ์ที่มันใหม่ๆดูดูดูดันดันแบบว่าเหมือนดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่าอ่า
ค่ะ ค่ะ อ่าก็ <laughs> สายพันธุ์ของตัวไวรัสโควิดเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาก็จะเป็นลูกหลานของโอไมครอนนะช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ย
เอ้าแปลว่าคำว่าลูกหลานก็แปลว่าไม่ไม่ได้
คือเขากลายพันธุ์
ไม่ได้แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการไม่ได้เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วเป็นแค่แบบลูกหลานเป็นเด็กๆโอไมครอนอยู่
ก็เป็นการกลายพันธุ์ของกลุ่มโอไมครอนอยู่ ค่ะ ก็สายพันธุ์แรกที่ก่อนก่อนสงกรานต์นะก็ที่ได้ยินกันเยอะๆเลยก็คือ เจ เอ็น วัน อ่ะก็จะเป็นการกลายพันธุ์ของตัวโอไมครอนเป็นลูกหลานของเขา
เจ เอ็นวัน
ค่ะเจ เอ็นวัน ตัวนี้ก็มีอาการเหมือนคล้ายๆกันก็คือเป็นไข้หวัดเหมือนกันนั่นแหละนะแล้วก็เขาหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้เก่งขึ้นแล้วก็มีการที่จะแพร่กระจายเชื้อได้มากขึ้นกว่าโอไมครอนที่เป็นบรรพบุรุษของเขาถัดมาหืลังสงกรานต์ก็มีรายงานว่าเจอสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีอุบัติการพบสูงขึ้นก็คือตัว
ครับ อ ม
เอ็กซ์ อี ซี ค่ะพอตัว เอ็กซ์ อี ซี เนี่ยจะเป็นตัวผสมละของตัวโอไมครอนกับอีกสายพันธุ์หนึ่งรวมกันแต่เขาก็คือหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตก็อย่าลืมว่า
อืม ผสมผสม
สิ่งมีชีวิตเกิดมามีสองหน้าที่หลักเนาะ living things non living thing นี่คือตอนนั้นทบทวนวิทยาศาสตร์ของลูกในประถมปหนึ่ง <laughs> ค่ะนะก็เลยกลับไปอ่านเอ๊ะมันเหมือนกันเลยมันเหมือนกับโควิดเลยใช่หน้าที่ของของสิ่งมีชีวิตแยกจากสิ่งไม่มีชีวิตคือหนึ่ง
มันมีสองอันเหรอ
reproduction ก็คือสืบพันธุ์แพร่พันธุ์สองก็คือ survival คือมีชีวิตรอดเนาะเพราะฉะนั้นพออ่านไปเออมันมันเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเจ้าโควิดเลยเขาก็คือแพร่พันธุ์ได้เก่งขึ้นแล้วก็หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นทำให้เขามีชีวิตรอดในธรรมชาติได้มากขึ้น
อ๋อ อ๋อ อืม
นะก็ตรงกับนิยามของ
ก็ดีกว่า
ความต้องการของทุกสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติใช่เพราะฉะนั้น เอ็กซ์ อี ซี เนี่ยเขาก็เนื่องจากว่าเป็นสายพันธุ์ที่ถัดมาจาก เจ เอ็น วัน แน่นอนเขาก็จะแพร่พันธุ์ได้เก่งขึ้นเอ่อ
แพร่พันธุ์เก่ง
แพร่พันธุ์เก่งแพร่อะไรนะ
แต่แต่ไม่อันตราย
หลบภูมิได้ดีขึ้นความอันตรายเนี่ยถ้าอันตรายมากเนี่ยเอ่อ host คือตัวที่เขาอาศัยอยู่ก็จะตายเร็วเนี่ยเขาไม่ชอบ
อื
อืม
มเขาชอบอยู่อยู่แบบ
เขาชอบเขาชอบแบบว่ามีชีวิตอยู่เยอะๆเพราะถ้าเกิดเข้าไปสิงอยู่แล้วอยู่ไปเลยเนี่ยเขาก็โอกาสจะแพร่ไปหาคนอื่นมันก็น้อยถูกไหม
อ๋อ อืมเขาเหมือนป่รไซต์ปรสิต
ใช เหมือนกับอะไรเชื้อแต่ก่อนที่อะไรนะ
ก่อไว้
เชื้ออื่นอะ <laughs> เชื้ออะไรนะเออบางตัว <laughs> อย่างซาร์ไวรัสซาร์อย่างเงี้ยหรือเมอร์สนะใช่ไหม
อ๋อแต่แต่เขาไปเร็วมาเร็ว
อันนั้นน่ะคือตัว ใช่เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะคือคือพอเข้าไปอยู่ในสิ่งมีชีวิตอยู่ในมนุษย์มนุษย์นี้ก็มีอัตราการเสียชีวิตเยอะโอกาสที่เขาจะแพร่ไปยังสิ่งมีชีวิตอื่นมันก็
อ๋อ มันไม่มี
มันแป๊บเดียวอ่ะเออยังไม่มีตัวให้อยู่ไม่มีตัวให้แพร่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันก็อาจจะเป็นธรรมชาติก็ได้นะที่เป็นแบบนี้ทีนี้เออพอจะดูว่ามันร้ายแรงขึ้นไหมเราต้องดูอัตราการเสียชีวิตของโลกในปัจจุบันอัตราการเสียชีวิตโควิดในปัจจุบันตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงเนี้ยยังยังน้อยอยู่เลยรู้สึกว่าจะไม่ถึงห้าสิบคนด้วยซ้ำรู้สึกจะสิบเก้าหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
นะตัวเลขไม่ได้ไม่ได้อัปเดตมาจนถึงวันนี้นะแต่อัตราการเสียชีวิตมันมันลดลงมากแล้วอะค่ะเนาะถึงแม้อัตราการติดเชื้อ
ครับ
ก็ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนด้วยนะที่บอกว่าระบาดระบาดเนี่ยไปเทียบเมื่อตอนสมัยที่เป็นเอ่อเดลต้าสิมันไม่ใช่เยอะขนาดนี้ถูกไหม
โอ้ใช่ไหม อันนั้นมันแบบว่า
แต่ที่ต้องบอกให้ระวังเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็ยังเป็นไวรัสที่กลุ่มหกศูนย์แปดกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังยังมีโอกาสจะเสียชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำเหมือนแบบเฮ้ยไม่สนใจเขาเลยเป็นหวัดทั่วไปแบบนั้นเลยมันก็อาจจะอันตรายเกินไปสำหรับคนที่เรารักและห่วงใย
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระวัง
ใช่สมมุติเราเป็นโอเคเราอาจจะสบายเราอาจจะไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงแต่ถ้าเกิดเราเป็นแล้วเราไม่ได้ระวังคนที่เปราะบางเลยเรายังไปอยู่ใกล้ชิดกับคนผู้เฒ่าผู้สูงคนสูงอายุ
ไม่มีอะไร โอ้แต่แก่แก่นี่พูดเบาๆก็เจ็บละ
หรือว่า ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวเราไม่ได้แบบป้องกันตัวเองไม่ให้เขาติดเลยอย่างเงี้ยเพราะมันก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วเขาเปราะบางนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยยังออกมาแนะนำว่าเฮ้ยมันก็ยังต้องระวังนะ
อ่า ใช่ อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อมีมีคำถามบอกว่าเนี่ยคุณเอ่อ
ค่ะ
จอร์จอร์โควิดไม่กลัวกลัวคอลเซ็นเตอร์ครับโอ้โหจริงๆก็กลัวทุกคนคุณมิช
คุณมิชเหรอคะคุณมิช คุณมิช
คุณมิชก็จะมาบ่อยๆในหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับคุณมิชก็มีโอกาสที่ทำให้เรามีปัญหาได้
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่
นะโอเคสามารถถามตอบสดได้เลยนะครับ
อ๋อ ทีนี้เนี่ยก็มีคนถามมาว่าเอ่อตอนนี้มีอาการมีน้ำมูกปวดศีรษะจามเป็นโควิดไหมอ่าเวลาเรามีอาการของการติดเชื้อทางเดินหายใจตอนบนนะบอกตรงๆว่าไม่สามารถจะแยกได้ว่าไวรัสที่คุณติดเนี่ยมันเป็นไวรัสชื่อนามสกุลอะไร
อืม
เพราะว่ามีอาการได้ซ้ำหรือคล้ายๆกันได้หลายๆไวรัสพร้อมๆกันเช่น
เพราะฉะนั้นต้อง
ไวรัสหวัดทั่วไปก็มีอาการไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกได้
อืม
เนาะไข้หวัดใหญ่ในระยะเริ่มต้นหรือคนที่มีภูมิจากการฉีดวัคซีนอยู่แล้วก็อาจจะมีอาการเบาๆแบบนี้ได้โควิดก็มีแบบนี้ได้
ครับ
นะคะ ไอ เอส วี ก็ยังเป็นอย่างนี้เลยในผู้ใหญ่ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่จะวินิจฉัยแน่นอนว่าถ้าทำได้ง่ายที่สุดก็คือ swab แล้วก็ดูเอ่อทำ เอ ที เค นะคะเพื่อที่จะใช่เพราะว่า
จมูก
เอ ที เค ในปัจจุบันก็ยังสามารถที่จะวินิจฉัยโควิดในสายพันธุ์ทั้ง เจ เอ็น วัน และ เอ็กซ์ อี ซี ได้อยู่
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นโควิดไหมแนะนำให้ตรวจ เอ ที เค ได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณสำหรับคำถามนะ อืมโอเคถัดไปเนาะไม่มีนะแล้วทีนี้ก็หลายๆคนก็มาแล้วก็แบบเออกังวลว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเอ่อรับประทานยาต้านไวรัสกันทุกคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่มีคำถามเลยคุณ คุณเปียถามได้นะครับ แล้วอีกคำถามหนึ่งมีวัคซีนไหม
ใช่ไหม อ่าโอเคก็วัคซีนอ่ะเอาเรื่องเรื่องการรักษาก่อนเนาะ
เอาคำถามก่อน คือหลายคนเวลามาก็ถามว่าคุณหมอก็ต้องกินยาไหมรอบที่แล้วได้กินอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้ต้องกินไหม
อ๋อค่ะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการรักษาเราก็เราต้องไปดูแนวทางเวชปฏิบัติของประเทศไทยว่าแนะนำให้
อืม
รับยาต้านไวรัสเมื่อไหร่ข้อบ่งชี้ก็คือเอ่อถ้ามีปอดติดเชื้อแน่นอนได้
อืม ถูกต้องต้องมีปอดอักเสบนะลงปอดนะถึงจะได้ทานยานะครับ
สองก็ใช่ ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเอ่ออาการไม่รุนแรงแต่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรงหรือมีโรคร่วมสำคัญอันนี้ก็ได้ได้แก่หกศูนย์แปดนั่นแหละ
อืม อืมหกศูนย์แปดได
เออแล้วก็เป็นแต่ยัง้ไม่ติดเชื้อในปอดหกศูนย์แปดได้
ครับ ครับ
เนาะแล้วมีอาการนะ
มีอาการ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็มีข้อบ่งชี้ในการรับยาต้านไวรัสเนาะ
ครับ
สองก็คือไม่มีหกไม่ได้มีโรคประจำตัวแต่มีปอดติดเชื้ออันนี้ก็ควรจะได้รับยาต้านไวรัส
อืม
ใช่อันนี้ก็คือในเรื่องของการรักษาค่ะส่วนยาอื่นๆก็แล้วแต่ความหนักของอาการเพราะมันจะมีการให้ยาประคับประคองอาการอื่นๆออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยค่อยว่ากันเป็นรายๆไปเนาะ
อืม
สำหรับวัคซีนนะคะวัคซีนเนี่ยก็ตามคำแนะนำแล้วเนี่ยก็คือมีประโยชน์ในกลุ่มเปราะบาง นะคะวัคซีนก็ต้องอัปเดตวัคซีนที่ครอบคลุมสายพันธุ์ที่เป็นปัจจุบันเนาะในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็ยังมีรายงานว่าลดความรุนแรงของโรคได้อยู่ ค่ะ กลุ่มเสี่ยง
แต่ยังไม่มียาใช่ไหมถ้ามีคนอยากฉีดตัวตัวโควิดอ่ะ
เอออันนี้อาจจะต้องต้องถามว่าที่ตรงไหนมี
อ๋อในประเทศไทยมีไหมไม่ไม่
เอ่อตอนนี้เนี่ยเท่าที่ถามทาง
ยังไม่มียาใหม่ใช่ไหม
โลทางของทางที่เราเองในวันในวันนี้เนี่ย
ครับ
เอออาจจะต้องเดี๋ยวขอไปถามสอบขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะเพราะว่าไม่ได้อัปเดตวันนี้มีเรียง ต้องถามก่อน
อ๋อ มันมีได้ไม่มีอยู่ใช่ไหมตอนนี้วัคซีนเพราะว่าเหมือนยังไม่ได้มี มา
คือตามคำแนะนำเนี่ยทราบแต่ว่าขวดวัคซีนอยู่ในโรงพยาบาลไหมเนี่ยไม่ได้ถามต้องขออนุญาตถามข้อมูลกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
อืม ได้โอเค
ใช่ ค่ะ
ตามนั้น
ใช่
นะครับ
ประมาณนี้
ฉะนั้นแล้วหลายๆคนเนี่ยเมื่อวัน
เนาะ ค่ะ
ที่มาถามอ่ะที่ถามไปว่าถ้าเขาเป็นครั้งแรกเขาไม่เคยเป็นโควิดมาก่อนแล้วรอบนี้เขาแจ็คพอตเป็นเนี่ยต้องกังวลมากไหม
ความจริงโชคดีมากเลยนะ
อืม
ก็ดีไงที่ติดสายพันธุ์ตอนนี้เพราะว่าสายพันธุ์ปัจจุบันมันมีความรุนแรงต่ำกว่าสายพันธุ์สมัยคุณอู่ฮั่นหรือเดลต้าเยอะมากเลยนะขอแสดงความยินดีด้วย
อ๋อ อื ม แต่ว่า
ที่ไม่ติดในตอนนั้น
ไม่ติดตอนนั้นหรือจะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ไหมว่า
ว่าติดแล้วแต่ไม่ตรวจ
ใช่อาจจะติดแล้วไม่มีอาการหรือเปล่า
เพราะพี่หมอเป็นบ่อยช่วงหลังๆเพราะเราไม่ตรวจ
เดี๋ยวนะเป็นโควิดบ่อยหรือเป็นอะไรบ่อยคะ
ใช่ เราเป็นโควิดเราไม่ตรวจเราก็ไม่ติด
ขอขยับเก้าอี้
ไม่ใช่คือคือแบบว่าเราอาจจะเคยเป็นแบบเป็นหวัดแต่ว่าเราเป็นเป็นเล็กน้อยอาการไม่มากเราก็ไม่ได้แยงจมูกตลอดเราไม่ได้ไปซื้อเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นในส่วนของโควิดมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่มีอาการแล้วเราไม่ได้ตรวจด้วย
<laughs> ไม่ได้ ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ใช่
อาจจะไม่ได้เป็นครั้งแรกนะครับ
แค่โควิดมีลักษณะที่ติดเชื้อแบบไม่มีอาการด้วยนะคะอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องระวังว่าเราอาจจะเป็นแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตรวจตอนนั้นเป็นหวัดธรรมดาแต่ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่าอาจจะเป็นมาก่อนแต่อาการไม่รู้นะแต่ว่ารอบนี้เราเป็นเยอะเราก็เลยตรวจอ่าเพราะว่าเห็นข่าวอะอ่าตรวจปั๊บเลยสองขีดนะเป็นวัยรุ่นสองขีดแล้วอาจจะเคยเป็นมาก่อนนั่นเองไม่ต้องตกใจนะครับปัจจุบันถ้าเราเป็นครั้งแรกโอกาสที่มีความรุนแรงเหมือนสมัยหกเจ็ดปีที่แล้วไม่มีไม่มีแล้ว
ค่ะ สมัย น้อย
น้อยมากแต่ก็ยังต้องบอกว่าถ้าถ้าเราจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าเปราะบางไม่อะไรเงี้ยต้องระวังแค่นั้น
ถ้าไม่ได้เป็นอยู่ในกลุ่ม เปราะบาง ก็ต้องระวังเหมือนเดิมใช่ค่ะใช่
ครับ
ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ในกรณีที่เราสบายดีแล้วเราไปตรวจ เอ ที เค แล้วก็พบว่าเราติดเชื้อโควิดเราก็ไม่ต้องตกใจนะเราก็แยกตัวจากคนอื่นแบบหมายถึงว่าระมัดระวังการแพร่เชื้อห้าวันกับกลุ่มเปราะบาง
ครับ
ใช่นั่นคือคำแนะนำก็เขาบอกว่าให้ปฏิบัติตามวิธีการเว้นระยะห่างใส่แมสล้างมืออย่างน้อยห้าวัน
แต่ถ้าไม่เปราะบางได้ไหม อ่าคือครับห้าวัน
ใช่ค่ะไม่ต้องให้ยาต้านไวรัสอืมใช่
ไม่ต้องได้ยานะครับเพราะบางคนจะเข้าใจว่าพอเราเป็นเนี่ยเราจะต้องได้ยานะครับคุณหมอเพราะว่าคนนั้นได้ยาคนนี้ได้ยามาถามว่าจำเป็นไหมอ่าปัจจุบันก็คือความรุนแรงมันน้อยเพราะฉะนั้นยาถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีลงปอดนะครับอย่างแรกเลยไม่มีลงปอด
สำหรับ ค่ะ ค่ะ
ไม่ไปได้หกศูนย์แปดนะครับก็ไม่จำเป็น
ใช่เพราะการรับประทานยาเป้าหมายก็คือเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรค อันดับที่หนึ่งเช่นกลุ่มหกศูนย์แปดเขาติดเชื้อเราอยากจะลดโอกาสที่เขาจะติดเชื้อลงปอด
หนึ่ง อ่า
อ่าซึ่งมันมีการศึกษาว่าการรับประทานยามันลดโอกาสติดเชื้อนะ
อืม
เออลงปอดได้กี่เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลว่าเออทำไมกลุ่มนี้ถึงต้องได้รับยากลุ่มอื่นถึงไม่ต้องได้รับยาเพราะโอกาสของกลุ่มคนปกติติดเชื้อแล้วมันลงปอดก็น้อยอยู่แล้ว
ใช่ ใช่จะน้อย
การรับประทานยาเพื่อป้องกันการติดเชื้อลงปอดอีกมันน้อยไปบวกกับน้อยมันอาจจะไม่ได้คุ้มค่าในการรับประทานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่เนาะ
แต่จริงถ้าถามพี่นะคือเหมือนแบบมาหาหมอแล้วก็อุ่นใจระดับหนึ่งแล้วมาหาหม่อปั๊บได้ยาไวรัสไปมันก็จะยิ่งอุ่นใจ
ใช
นะใกล้ใกล้ติดเชื้อติดเชื้ออุ่นใจคลินิกน้องวันอ่ะเออประมาณนี้หรือเปล่าคือคือหลายๆคนจะคิดอย่างนั้นไงเออว่าเราได้ยาก็น่าจะดีกว่าไม่ได้ยาถึงเราจะไม่ใช่กลุ่มหกศูนย์แปดนะถึงเราจะไม่แบบมีลงปอดอย่างเงี้ยเออหลายๆคนจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่าไง
อื ม คือถ้าได้ยาแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์ชัดเจนแล้วมีโอกาสที่จะเกิดภาวะผลข้างเคียงของยาก็เอาอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาคิดว่า คนอื่นเขาก็กินก็ยังไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยก็เลยอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็คือจะให้
อ๋อ อ๋อแล้วถ้าเกิดแจ็คพอตเราแพ้ยาล่ะ
ก็ อาจจะไม่แพ้ไงก็เราเข้าใจว่าเราคงไม่แพ้นะไม่มีผลข้างเคียงกินยาน่าจะดีกว่าซึ่งจะคิดว่า
อ๋ออาจจะ อ๋อ
เราอาจจะต้อง ระวังนิดนึงว่าใช่มันอาจจะไม่มีข้อมูลในการที่เราจะให้ยาใช
คำนึงด้วยว่า มัน มีข้อบ่งชี้ในการรับป่ระทานหรือเปล่าเนาะ
เราต้องเชื่อหมอวันนะครับเพราะหมอวันรักษามาเยอะเลยเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้ยานะครับคือไม่ได้ยาตัวต้านไวรัสในส่วนของเจ้าโควิดก็หายปกติ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ไม่ต้องกินยาเลยเขาก็หายปกติเพราะอะไร
ใช่เพราะมันก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่ง
หลายๆคนถ้าถ้าไม่ได้อยู่ในการรักษาแบบหมอวันหมอโออย่างเงี้ยเราเราก็จะกังวลว่าเอ๊ะเราไม่ได้ยามีโอกาสที่จะแย่ไหมไหมต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่เราไม่ได้ยาคือเราไม่มีอาการนั่นเองเราไม่มีหกศูนย์แปดเราไม่มีลงปอดเราหายเองครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับมันมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยไม่ได้อันตรายเหมือนสมัยก่อนแล้วทำไมสมัยก่อนอันตรายอ่ะทำไมสมัยนี้ไม่อันตราย
ค่ะ ใช่ สายพันธุ์ที่มาแรกๆมันมีอุบัติการณ์การติดเชื้อลงปอดเยอะทำให้เกิด
อืม
เอ อาร์ ดี เอส ปอดมันแย่เยอะอะค่ะ แล้วมันก็กลายพันธุ์
อืม แปลว่ามันเก่ง หรือว่ามันใหม่ หมายความว่าความรุนแรงคือพอพอมันเป็นเรื่องใหม่บางทีมันก็ทำให้มันติดเชื้อง่าย
ไม่แต่เราเวลาเราดูว่าความรุนแรงของเชื้อมันรุนแรงหรือไม่รุนแรงคือดูว่าเขาสามารถจะทำลายเอ่ออวัยวะของบริเวณที่เขาติดเชื้อได้มากน้อยแค่ไหนื
อ มเก่งหรือเปล่า
อ่าเขามีอุปกรณ์อาวุธในตัวเขาในการทำลาย สภาพแวดล้อมของมนุษย์บ้านของมนุษย์อะเช่นเขาเข้าไปอยู่ในปอดเขามีอาวุธทำลายปอดเราเยอะแค่ไหน
ครับ
เลเซอร์เขารุนแรงแค่ไหนทีนี้เขาก็คงจะเรียนรู้ว่าถ้าเขาทำลายปอดเยอะเออปอดของมนุษย์คนนี้ตายโอกาสที่เขาจะมีชีวิตรอดปอดตายแล้วเขาจะอยู่ยังไงอะ
มีเลเซอร์ด้วย ครับไม่ได้ใช่ไหม
เออเขาก็ไม่มีที่อยู่เขาก็จะไปแพร่เชื้อไปยังมนุษย์คนอื่นมันก็น้อย
อืม
มันก็อาจจะเป็นเออสิ่งส่วนหนึ่งที่เขาก็กลายพันธุ์ให้อาวุธเขาไม่ได้รุนแรงมากเหมือนแต่ก่อนก็ได้ เนาะเพราะเขาก็จะมีโอกาสที่จะแพร่พันธุ์ได้เยอะขึ้นไปยังกระโดดไปยังมนุษย์คนอื่นได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะแล้วก็ยังอยู่ในโลกมนุษย์จนถึงปัจจุบัน
อืม
อืมประมาณนี้ค่ะ
โอเค
เพราะว่าเราต้องประมาณนี้
เอานี่ไง มีคำถามแล้ว
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณสำหรับทุกคำถามนะ
คำถามนะครับคุณสุกีฟี่ถามว่าในส่วนของโควิดสายพันธุ์ใหม่อันตรายไหมครับแล้วอาการเป็นอย่างไรครับพี่หมอวัน
ค่ะ โควิดสายพันธุ์ใหม่ถ้าเป็น เอ็กซ์ ซี ซี อาการก็ยังคล้ายๆเดิมก็คือมีอาการของหวัดเนาะไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกเนาะค่ะแล้วก็ พวกการรับรสการได้กลิ่นเนี่ยไม่ไม่ได้เด่นเหมือนสายพันธุ์แรกๆ แล้วก็อาการไอไม่ได้เด่นเหมือนสมัยโอไมครอนเดลต้าใช่ค่ะ
อื มอืม
ประมาณนี้นะที่ที่เท่าที่
ครับผม
ดูการอัปเดตข้อมูลค่ะ
โอเคอ่ามี เอฟ ซี ตามจาก TikTok ครับโอ้โหมีการมีการตอกตอกมาด้วยนะครับ
โอ้ ยยินดีค่ะว่า
โอ้แต่แต่คุณขอบคุณมากนะครับโอ
ใช่ใช่ทีนี้เนี่ยก็เนาะอืมอ๋ออ๋อค่ะค่ะ
้ มีคำถามต่อนะ คุณน้ำอ้อมถามต่อว่าถ้าติดโควิดจำเป็นจะต้องหยุดงานหลายวันไหมครับคุณหมอ
ยินดีค่ะ
อ่าเรื่องการหยุดงานครับ
คือ ตามคำแนะนำของก็ต้องไปดูคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์เนาะว่าเขาว่ายังไงเนาะเขาก็จะแนะนำว่าให้ ดี เอ็ม เอช ที ให้เว้นระยะห่างแล้วก็ให้ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะถ้าอาการไม่รุนแรงเนาะห้าวันอืมปัจจุบันเนี่ยการที่จะแยกตัวจากผู้อื่นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ด้วยเนาะ แล้วก็ คนที่เราใกล้ชิดว่าภูมิเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่อาจจะไม่ต้อง
ประมาณนี้
ไม่ต้องลาเหรอ
อืมก็
ยังห้าวันอีกไหม
ก็ยังตามคำแนะนำก็ต้องถูใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันยังเป็น guideline เดิมของประเทศไทยแล้วก็ยึดอันนี้เนาะ
อืม
ค่ะ
ห้าวันยังให้ลาห้าวันไหม
นี่ไงเขาก็จะบอกว่าส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงอาจจะอยู่ที่บ้านในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ไปพักต่อโดยที่ไม่ต้องตรวจแอนติเจนซ้ำ นะคะแล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยไงในระยะห้าวันนับจากเริ่มมีอาการควรงดออกจากบ้านไปยังชุมชนหากจะออกไปให้ออกไปเท่าที่จำเป็นให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งรวมทั้งรักษาระยะห่างจากผู้อื่นประมาณหนึ่งเมตรขึ้นไปและหลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่แออัดจนกว่าจะพ้นระยะแพร่เชื้อซึ่งนับคือห้าวันนับตั้งแต่วันที่เริ่มมีอาการค่ะ
อืม
เนาะอันนี้ก็คือขอทบทวนแนวทางปฏิบัติของประเทศไทยนะคะเรายังยึดอันนี้อยู่ ค่ะซึ่งทุกคนสามารถจะดูได้ในเว็บไซต์ของกรมการแพทย์นะคะเนาะมีให้ดาวน์โหลดเป็นสาธารณะทุกคนเข้าไปได้เรายึดหลักการเดียวกัน
อืม โอเคครับผมตามนี้ดูแลสุขภาพนะครับคุณอภิญญาถามว่าโควิดติดแล้วติดซ้ำได้เรื่อยๆไหมคะ
ค่ะใช่ อืม ค่ะ ได้ค่ะเราเราสามารถติดซ้ำได้เหมือนไข้หวัดทั่วไปเราอาจจะมีภูมิสำหรับสายพันธุ์เดิมประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนตามธรรมชาติถ้าเป็นจากวัคซีนก็อาจจะนานกว่าหน่อยเช่น หกถึงสิบสอง เดือน
ครับ
ค่ะแต่อย่าลืมว่าไวรัสโควิดเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเขามีการกลายพันธุ์ได้ตลอดเวลาที่เขาแบ่งตัว
อืม
มันก็จะซ้ำเดิมกับ เอช ไอ วี ที่มันเป็น อาร์ เอ็น เอ ใช่ไหม
อืม
เวลาไวรัสกลุ่มนี้ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เนี่ยคือไวรัสที่เป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสเวลาเขาแบ่งตัวเขาจะไม่มีเจ้าหน้าที่ไปดูว่าแบ่งตัวหน้าตาเหมือนเดิมไหม แบ่งตัวได้ถูกต้องตามกระบวนการไหมมันเลยมีการ
อ่า
error หรือความผิดพลาดในการ copy ตัวเองเสมอเช่นอยากจะ copy ของหน้าพี่หมอโอแบบนี้ให้เหมือนเดิมเด๊ะๆหล่อเหมือนเดิมปรากฏว่าหน้าก็อาจจะจมูกอาจจะแบบว่าสันโด่งขึ้นมานิดนึงปากอาจจะแบบเอ่ออูมขึ้นมานิดนึงใช่มันจะไม่ตรงปกนิดนึง
ไม่ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรงปกเนี่ยเหรอ อ่า
อ่าแต่มันมีการสะสมการกลายพันธุ์คือหน้าตาเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งหล่อขึ้นเป็นคุณพีเป็นต้นเอ๊ะหรือใครหล่อกันไม่รู้อ่า
เลยทำให้ เออนะ ผีคือผีคือใคร
หรือเปลี่ยนไปนานๆเลย
ผี
<laughs> คือใครผู้ชมสงสัย ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาไปเรื่อยๆ ทีละน้อยทีละน้อยทุกครั้งที่มีการก๊อปปี้ตัวเอง
อื ม ครับ
คืออยากจะเหมือนเดิมเดะแต่มันทำไม่ได้ตามธรรมชาติ
อืม
มันก็เลยมีการกลายพันธุ์ตลอด เพราะฉะนั้นภูมิเดิมอ่ะก็ป้องกันพี่หมอโอแบบนี้นะแต่พอพี่หมอโอกลายร่างแล้วภูมิเดิมป้องกันไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีการติดเชื้อไวรัสชนิด อาร์ เอ็น เอ รวมทั้งโควิดไวรัสเนี่ยได้เรื่อยๆและประมาณนี้ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นติดได้นะครับแต่จะติดน้อยไหมติดน้อยลงหมายความว่าเราเราพอเราแบบติดเชื้อแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน
ใช่ค่ะ ในตัวเดิมใช่
แต่มันก็เชื้อก็ไม่น่าจะกลายพันธุ์ในช่วงในช่วงสามเดือนนี้แล้วเข้ามาในตัวเราไหม
ก็มีคือภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติเนี่ยโดยปกติมันก็อยู่ไม่ยาวไง
อืมโอเคตามนั้น
ค่ะก็ในช่วงเวลาหนึ่งอ่ะก็มี
ดูแลสุขภาพไว้นะครับแล้วเนี่ยถามหลายคน
ว่า
ถ้าเราเป็นโควิด
ค่ะ
เราเป็นไข้หวัดใหญ่ต่อได้เลยไหม
เอามันคนละเชื้อกันเป็นได้สิคะ
ก็ได้เลยใช่ไหม
คือเนื่องจากว่าเวลาเราเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตเขาไม่ได้ปิดประตูล็อกไม่ให้คนอื่นเข้ามาร่วมปาร์ตี้
เอาปาร์ตี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสจะเป็นไข้หวัดใหญ่ช่วงนี้มาเหมือนกันนะ
ปาร์ตี้มาเลยติดได้หมดเลย
แต่ต้องระวังนะครับเราเป็นโควิดก็ไข้หวัดให่ญ่มาได้นะทุกคน
ใช ไม่ใช่โควิดปุ๊บเฮ้ยปิดประตูตัวอื่นห้ามเข้านะฉันกำลังกินอาหารอยู่
ใช่เราเก่งแล้วเราติดเชื้อแล้ว
ห้องประชุมนี้ฉันกินคนเดียวไม่ใช่ ขอร่วมด้วยช่วยกันสนุกเลยค่ะ
ขอรวมด้วย เนี่ยคุณ
เขาเรียกว่าภูมิตกนะคะ
ภูมิตก
บางคนนะใช่ว่าภูมิตกติดหลายเชื้อเป็นได้ค่ะ
เป็นได้ โอ้แต่ถ้าจะดวงไม่ดีนะ เป็นไข้คือเป็นโควิดก็เหนื่อยนะไอจนเหนื่อยไข้ต้องลาเป็นไข้หวัดใหญ่ต่อนี่โอ้โหไอเหนื่อยเลยนะ
เป็นได้ค่ะเขาไม่ได้ห้ามนะ
เพราะฉะนั้น ใช่เป็นได้นะต้องระวังนะครับแล้วก็ใส่แมสล้างมือไว้ระยะห่างนะครับทุกคนคนในวิทยาถามต่อทันทีคำถามนี้เราพูดไปแล้วน้องวันพูดไปแล้วว่าโควิดจำเป็นจะต้องได้ยาต้านไวรัสทุกคนไหมคะหรือกินยาตามอาการได้เลยคะโดยไม่ต้องมียาไวรัสคะ
ใช่ ค่ะ ว่า อ๋อกินยาตามอาการได้ยกเว้นข้อบ่งชี้เหมือนเดิมก็คือกลุ่มที่มีปอดติดเชื้อ
ครับ
กับกลุ่มเสี่ยงหกศูนย์แปดที่มีอาการ
ครับ หกศูนย์แปด ที่มีอาการ
ค่ะ
นั่นเองนะครับวันปัจจุบันก็โดยทั่วไปก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ลงปอดไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงไม่ต้องกินยาไวรัส
ยังไม่เข้าข้อบ่งชี้
จะไม่ค่อยเราไม่ต้องได้ยาไวรัส
ในปัจจุบันถ้าอัปเดตเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนแปลงค่อยมาแจ้ง
ครับผม
นะวันนี้เป็นแบบนั้น
โอเค
ค่ะ ใช่เลยขอบคุณสำหรับทุกคำถามนะคะ เนาะตอนนี้มีใครมีญาติพี่น้องของตัวเองเป็นโควิดกันอยู่บ้างคะอาการเป็นยังไงบ้างเคยเปรียบเทียบไหมกับสมัยก่อนว่าอาการมันเบาลงไหมหรือว่าแย่ลงกว่าเดิมอย่างไรก็อัปเดตให้พวกเราฟังกันได้ในคอมเมนต์นะ
พี่พี่หมอแชร์ก่อนพี่หมอแชร์ได้ไหมเรื่องอาการไม่ใช่ไม่ใช่อาการของคนไข้
เป็นเหรอคะ ค่ะ
ที่มาช่วงนี้ก็บอกว่าคนไข้โควิดเยอะ
ว้าว อืม
คนไข้จะบอกเลยว่ารอบนี้ที่เป็นอาการไม่รุนแรงค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เขาจะพูดอย่างนี้หลายคนเลยนะไม่ไม่ค่อยมีไข้ไม่ค่อยไอแต่บังเอิญว่าอ่าซื้อคิดมาตรวจแล้วมันมันดูแบบไอไม่หายดูมีตัวร้อนๆลุมๆ
สบายสบาย อืม ค่ะ ค่ะ
มาตรวจแล้วมันเป็นสองขีดเป็นวัยรุ่นสองขีด
ใช่ทุกคนจะได้สบายใจเพราะนี่ก็คือเป็นคนไข้ในคลินิกพวกเราว่าไม่ค่อยรุนแรง
เนี่ย ถูกต้อง ถูกต้องครับ ต้องบอกว่าคนไข้บอกเองเลยว่าอาการไม่รุนแรงเหมือนต่อก่อนนะคะแต่แต่เป็นค่ะขอใบแพทย์นั่นเอง
นะคะ ใช่ อืม ใช่ ต้องเอาไปลาเนาะเพื่อไม่ให้เข้าใกล้กับกลุ่มเปราะบาง
ใช่ครับ ของโอ้ยคุณวาเลนไทน์มาด้วยเอฟ
เนาะ สวัสดีค่ะ
ซี คุณวาเลนไทน์บอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอหล่อคุณหมอสวย
อ๋อขอบคุณค่ะเยี่ยมเลย
เออคุณคุณวาเลนไทน์เยี่ยมมากขอบคุณมากครับ
เยี่ยม ครับขอบคุณค่ะ
งั้นเราน่าจะสรุปกันแล้วนะวันนี้น่าจะได้ได้ใจความสำคัญของช่วงนี้
ใช่
มีการแพร่ระบาดของตัวโควิดเยอะจริงๆ
โควิด ค่ะ
เป็นกันหลายคนเป็นกันหลายๆคนเพราะฉะนั้นให้ให้คุณหมอวันสรุปคร่าวๆในส่วนของโควิดแล้วกันนะครับว่าเราควรที่จะเป็นกังวลดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
ก็โควิดของปี สองพันยี่สิบห้า น่ากังวลไหมก็คืออาการของคนทั่วไปก็ยังเหมือนเดิม
อืม ครับ
ไม่ได้น่ากังวลแต่ให้ระมัดระวังในกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสจะเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคก็คือผู้ที่มีโรคเรื้อรังทั้งหลายที่กล่าวไปข้างต้นฟังซ้ำได้นะคะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่มีอาการเปลี่ยนแปลงถึงแม้จะเป็นคนทั่วไปแต่หอบเหนื่อยมากขึ้นมีไข้สูงขึ้นเจ็บหน้าอกมีภาวะพร่องออกซิเจนอันนี้ก็อย่าได้รอช้าให้รีบมาโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าถ้าติดเชื้อในปอดก็ควรจะได้รับการรักษาคือได้รับยาต้านไวรัสในกลุ่มที่มีการติดเชื้อลงปอดหรือกลุ่มเสี่ยงที่มีอาการสำหรับคนทั่วไปหรือไม่มีอาการไม่ต้องกังวลนะคะที่มาพบแพทย์แล้วอาจจะไม่ได้รับยาต้านไวรัสเฉพาะโรคอาจจะได้ยาตามอาการไปอันนี้ก็คือปฏิบัติตามคำแนะนำตามมาตรฐานของประเทศไทยนะคะการป้องกันก็เหมือนเดิมก็คือการใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย
อืม ครับ
หนึ่งถึงสอง เมตรเนาะล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ถ้ามีอาการก็ตรวจ เอ ที เค ถ้าเป็นถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วตรวจเจอเชื้อก็มาพบแพทย์นะคะแล้วก็วัคซีนก็ยังมีรายงานว่าลดโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงในกลุ่มเสี่ยงได้ค่ะให้ปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านว่าสถานพยาบาลที่มีวัคซีนและแนะนำเป็นยังไงบ้างก็ลองสอบถามกันมาดูก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ สายพันธุ์ที่ระบาดเพิ่มขึ้นในช่วงหลังสงกรานต์จะมีชื่อ เอ็กซ์ อี ซี ซึ่งสามารถจะติดตามข้อมูลอัปเดตได้นะคะถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยหมอวันก็อัปเดตในทุกช่องทางของหมอวันอุ่นใจไกลเชื้ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
อืม อุ่นใจ
นะคะในทุกๆแพลตฟอร์มก็ลอง key search ดูค่ะ
อุ่นใจไกลเชื้อ ครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีอาการไม่สบายก็มาพบพวกเราที่คลินิกอายุรกรรมโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า แอร์พอร์ตได้ซึ่งทุกคนก็มีประสบการณ์อย่างมากและเชี่ยวชาญเลยแหละในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโควิดที่เราผ่านกันมาในช่วงนั้นจนถึงปัจจุบันไม่ต้องกลัวพวกเราดูกันมาเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับเลยพ่อหมอวันดูมาเคสแรกดูมาแล้วอ๋อไม่ใช่
ดูเคสแรกเหมือนกัน <laughs> ด้วยกันนะคะเจอคุณหมอวรพจน์ก่อนนะคะนะ
เป็นเคสแรกที่เป็นประสบการณ์ใช่ครับที่ประสบการณ์ที่เราผ่านมาใช่
ก็เป็นความทรงจำตลอดไป ใช่ค่ะ
นะครับทุกอย่างต้องมี
ใช่
การเริ่มต้นครั้งแรกเสมอนะก่อนจะจบนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาไลฟ์สดนะตอนนี้หกท่านนะครับเมื่อกี้แม็กซ์สุดประมาณ
ครั้งแรกเสมอ อืม
สิบสอง สิบสาม ท่านเลย
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับดูไลฟ์สดแล้วก็ที่เข้ามาเป็นช่วงๆเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็เป็นเป็น
อาจจะทำงานกันอยู่เนาะบางคนเนาะใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Facebook โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าช่องต๊อกต๊อกโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าได้เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับและวันนี้เราสองคนนะครับหมอโอกับหมอวันนะครับอุ่นไกลนะอุ่นใจไกลเชื้อ
อุ่นใจไกลเชื้อกับหมอวันดรโอโกไก
กับ กับหมอวันแล้วก็ดรโกไกด์เราสองคนนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันเวลาดีสี่โมงเย็นเช่นเคยในวันอังคารหน้านะครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ ครับผมสวัสดีครับ